ลูกชิ้นใดในล่าจะหาญกล้าสู้ลูกชิ้นตองห้าได้ <laughs> หรือท่านจอมยุทธจะสู้
เฮ้ยใจเย็นๆ
ในยุทธภพแห่งการกินนี้ข้าก็มิได้เป็นสองรองผู้ใด จนได้มาพบกับลูกชิ้นตองห้าข้าถึงได้รู้ว่าข้าพอใจที่จะหยุดอยู่ที่ลูกชิ้นตองห้านี้แล้วหรือท่านจอมยุทธจะเถียง
โอ้โห <laughs> มิกล้ามิกล้าข้าก็เห็นด้วยเช่นเดียวกันกับท่านนั่นแหละ จากนี้ไปข้าจะป่าวประกาศให้ทั่วยุทธภพด้านการกินทั่วล่าให้ได้รับรู้ว่าลูกชิ้นตองห้าเป็นลูกชิ้นคุณภาพดีที่คนชอบลูกชิ้นตามหาทั้งชีวิต ลูกชิ้นตองห้าอร่อยถูกใจถึงเนื้อในทุกลูก
ลูกชิ้นตองห้าลูกชิ้นคุณภาพดีที่คนชอบลูกชิ้นบอกต่อ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถ้าสู้ท่านไม่ได้หรอกแบบนี้ลูกชิ้นตองห้าต้องต่างคนต่างกินมาเรามากินลูกชิ้นตองห้ากันดีกว่า ติดต่อเป็นตัวแทนจำหน่ายลูกชิ้นตองห้าได้ที่ Line @555foods หรือโทรไปที่ 065-282-5456 065-282-5456